สวัสดีค่ะ ข้อสอบแพทหนึ่งกุมภาหกสองนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องเซตและเราต้องใช้การวาดแผนภาพเวนเข้ามาช่วยนะคะ โจทย์ข้อนี้ค่ะบอกว่ากำหนดให้นะคะ U เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนาะจุดๆๆตัวนั้นหมายถึงว่ามีไปถึงเลขเลขสิบนะคะ แล้วก็บอกว่าให้ A และ B ค่ะ เป็นสับเซตของ U ก็คืออยู่ใน universe ตัวนี้นั่นเองเนาะ โดยที่ค่ะ A intersect B นะคะ เท่ากับเซตของ หนึ่ง กับ เก้า ก็คือส่วนที่ intersect กันมี หนึ่ง กับ เก้า นั่นเอง แล้วก็ให้มาอีกว่า A ลบ B union กับ B ลบ A นะคะ จะเท่ากับเซตของ สอง สาม สี่ ห้า แปด แล้วก็ สิบ ค่ะ และบอกว่า U ลบ A นะคะ เท่ากับเซตของ สาม ห้า หก เจ็ด ค่ะ ถามเราว่าจำนวนสมาชิกของ A cross B ตัวนี้นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ อย่างแรกก่อนที่จะไปหาอันอื่นได้เข้าใจคำถามก่อนค่ะ คำถามเขาถาม A cross B มีสมาชิกกี่ตัวค่ะ ซึ่งมันหาง่ายๆ คือให้เอาอะไรคะ ให้เอา เอ็น เอ ก็คือจำนวนสมาชิกของ A ค่ะ คูณกับอะไรคะ คูณกับ เอ็น บี ก็คือจำนวนสมาชิกของของ B นั่นเอง โอเคไหมคะ แสดงว่าถ้าเราหา เอ็น เอ ได้หา เอ็น บี ได้ก็ก็จบนะคะ แต่สังเกตโจทย์ให้มาสิ มันให้มาเป็นหลายๆส่วนของแผนภาพเราใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเขียนเป็นเซตเลยอาจจะงงนะคะ เขาไม่ได้ให้ A B มาตรงๆ เราต้องใช้อะไรช่วย แผนภาพเวนช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวาดแผนภาพขึ้นมาค่ะ แผนภาพของเราก็เริ่มด้วยกรอบสี่เหลี่ยมหนึ่งกรอบใช่ไหมคะ ซึ่งที่เราเรียกมันว่ากรอบของ universe นั่นเองเนาะ สี่เหลี่ยมกรอบนี้ก็คือกรอบ universe ของเรานะคะ แสดงว่าสิ่งที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนี้นะคะ อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่รวมกันต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนาะ จากนั้นเรามีเซตสองเซตค่ะ คือเซต A ค่ะ กับอะไรคะ กับเซต B ค่ะ เขียน A กับ B ลงไปค่ะ โอกาสมีเกี่ยวเนื่องกันแค่นี้นะคะ คราวนี้ประโยคแรกเขาบอกเราว่า A intersect B คือ หนึ่ง กับ เก้า ค่ะ A intersect B คือส่วนไหนของแผนภาพเราคะ คือส่วนที่เขาเขาซ้ำกัน intersect คือส่วนที่ส่วนที่ซ้ำ เพราะฉะนั้นตรงไหนซ้ำกันคะ ตรงตรงนี้นะคะ หมายความว่าเลขหนึ่งกับเลขเก้าต้องใส่ลงไปตรงนี้นะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ช่องมันแคบไปนะคะ เดี๋ยวพี่ขอให้วงกลมมันใหญ่ขึ้นหน่อยพี่จะได้เขียนได้นะคะ อ่า คราวนี้ A intersect ของ B ของเรามี หนึ่ง กับ เก้า ใส่เลขหนึ่งกับเลขเก้าลงไปค่ะ อันนี้คือสิ่งแรกที่เรารู้นะคะ จากนั้นประโยคต่อมาเขาบอกเราว่าบอกเราว่าอะไรคะ A ลบ B union กับ B ลบ A ค่ะ A ลบ B อยู่ไหนคะ A ก็คือเอา A ตั้งค่ะ ลบ B ก็คืออะไรที่ซ้ำกับ B เอาเอาออกค่ะ ตัวไหนคะที่มันซ้ำกับวงสีชมพูเอาออกเหลือตรงไหนคะ เหลือแค่เหลือแค่ส่วนนี้นะคะไฮไลท์ไว้นะคะ อันนี้คือ A ลบ B ค่ะ แล้ว B ลบ A อะคะเหมือนกันค่ะ เอาวงสีชมพูตั้งค่ะ อันที่สองกับสีเขียวเอาออกค่ะ ก็เลยจะเหลือแค่เหลือแค่นี้นะคะ นี่คือ B ลบ A นะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นไงคะ union กัน union ก็คือจับรวมใช่ไหมคะ จับรวมปุ๊บแสดงว่าทั้งสองอันนี้นะคะ รวมกันนะ มีเลขอะไรบ้างคะ สอง สาม สี่ ห้า แปด แล้วก็สิบจ้า แต่รู้ไหมคะว่าอันไหนอยู่ซ้ายอันไหนอยู่ขวา ยังไม่รู้นะคะ รู้แค่ว่าเขารวมกันนะ เลขพวกนี้ต้องอยู่ในสองฝั่งนี้แหละ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะค้างไว้ก่อน จากนั้นไปดู u ลบ a ค่ะ u ลบ a หมายความว่าไงคะ หมายความว่าอยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ a นะคะ เดี๋ยวเราใช้สีเหลืองแล้วกันเนาะ ที่ไม่ใช่ a ก็สีเหลืองทั้งหมดนี้เลยนะคะ ฟืบสีเหลืองนี้นะ ทั้งหมดนี้นะคะ อ่า ก็จะเกี่ยวไปโดนสีน้ำเงินส่วนหนึ่งนะคะ โดนสีน้ำเงินส่วนหนึ่งเนาะ ตัวนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นอะไรได้บ้างคะ เป็นเลข สาม ห้า หก แล้วก็เจ็ดค่ะ ซึ่งยังไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนอ่ะ ใส่ตรงไหนได้บ้าง ก็คือรอบนอก รอบนอกตรงนี้ อ่า หรือ หรือใส่ตรงที่มันซ้ำกับ ที่มันซ้ำกับ B ใช่ไหมคะ ใส่ได้สองส่วน แล้วจะรู้ได้ไงล่ะคะ ว่ามันต้องใส่ตรงไหน อ่ะ เราสังเกตก่อนค่ะ สีเหลืองกับสีน้ำเงินมีเลขอะไรซ้ำกันคะ สีเหลืองกับสีน้ำเงินมีเลขที่ซ้ำกันคือเลขสามค่ะ เห็นไหม เลขสามค่ะ แล้วก็เลขอะไรคะ เลขห้าค่ะ เลขที่มันซ้ำกันหมายความว่ามันก็ต้องอยู่ในส่วนที่ส่วนที่เขาซ้ำกันไง ส่วนไหนซ้ำกันคะ สีเหลืองกับสีน้ำเงินซ้ำกันคือส่วนขอบ B ตรงนี้นะคะ เราก็เลยต้องใส่ B ตรงนี้นะคะ B ตรงนี้นะ ต้องมีอะไรบ้างคะ ต้องมีสามกับมี มีห้าค่ะ ก็คือเลขที่เขาซ้ำกันใส่สาม ใส่ห้าลงไปค่ะ อ่า แล้วสีเหลืองเหลืออะไรคะ เหลือหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดใส่ลงไปส่วนที่ซ้ำเมื่อกี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะสีน้ำเงินไม่มีนะคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นหก เจ็ดเลยต้องอยู่ อยู่รอบนอกค่ะ อันนี้เรารู้แล้วว่าหก เจ็ดนะคะ เราต้องอยู่รอบนอกตรงนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอลบ อันนี้เราก็ใส่แค่เลขหกกับเลขเจ็ดลงไปนะคะ หกกับเจ็ดนะคะ อ่า แล้วจากนั้นค่ะ เราเหลือน้ำเงินอีกส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนนี้เป็นเลขอะไรได้บ้างคะ เป็นเลขสามได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว เพราะว่านี่สามมันไปอยู่ฝั่ง B แล้ว เป็นห้าได้ไหม ไม่ได้ ห้าไปอยู่ฝั่ง B แล้วเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นตรงสีน้ำเงินของเราตัวนี้ก็เลยจะใส่เลขได้เป็นเลขอะไรบ้างคะ เป็นสอง สี่ แปด แล้วก็ แล้วก็สิบค่ะ ครบไหม ครบไหม ลองนับว่ามีเลขหนึ่งถึงเลขสิบครบแล้วยังคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้ว ใส่จบหมดแล้วนะคะ แบบนี้ก็คืออันนี้แหละคือเซตที่เขาพูดถึงค่ะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เอ็น เอ เท่ากับเท่าไหร่คะ เอ็น เอ คือสมาชิกในสมาชิกใน A ค่ะ มีกี่ตัวคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี มีหกตัวนะคะ เอ็น เอ ของเราเท่ากับหกนั่นเอง แล้ว เอ็น บี ล่ะคะ เอ็น บี ของเราเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ สี่ตัวนะคะ แล้วจะถามว่าพี่ หนึ่ง กับ เก้า ต้องนับซ้ำไหม นับค่ะ เพราะเราหา เอ็น เอ กับ เอ็น บี เนาะ หนึ่ง เก้า มันอยู่ใน A ก็โดนนับใน A ด้วยนะคะ แล้ว หนึ่ง กับ เก้า มันก็อยู่ใน B มันก็จะโดนนับใน B ด้วยนะคะ นับทั้งหมดเนาะ แล้ว หก คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเอง ข้อนี้นะคะ คำตอบของเราก็คือ ยี่สิบสี่ ค่ะ เรียบร้อยแล้ว